สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเอาชีวิตรอด ใต้มหาสมุทรกับเกมที่มีชื่อว่า King of Crabs นะครับ เดี๋ยวเราเลือกปูกันก่อนเลยนะครับทุกคน ปูตอนนี้ผมปลดล็อกอยู่ประมาณ 3 ตัวเนาะที่เหลือยังไม่ปลดเนาะประมาณนั้น ตัวนี้เวลสูงสุดเลยนะครับ ตอนนี้ที่ผมมีก็คือเวลสูงสุดละ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวที่อะไรพลังความแข็งแกร่งพวกเนี้ย ตัวนี้น่าจะโหดสุดละที่ผมดูมานะ ตัวอื่นนี่ยังประมาณ 426 เนาะ ส่วนตัวนี้เนี่ย อันนี้พลังการโจมตีเยอะกว่านะ แต่มันเวล 5เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมขอ ปรับแต่งนิดหน่อยนะครับผม อันนี้เพิ่มความเร็ว เดี๋ยวผมใส่หมวกให้มันได้ไหมอ่ะไม่ได้เนาะไม่ได้ไม่เป็นไร ได้อยู่เป็นหมวกไอ้กัปตันก็แล้วกันนะครับ แล้วก็สีเนี่ยได้ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะยังที่เหลือยังไม่ปลดล็อกนะครับทุกคน รองเท้าก็ยังไม่ปลดล็อกนะครับทุกคนเราสามารถปรับแต่งปูได้นะครับเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยดีกว่านะครับทุกคน มันจะมีอยู่2หมวดที่เปิดเล่นอยู่นะครับตอนนี้ก็คือหมวดง่ายนะครับ ก็คือไม่มีผู้เล่นฆ่านะก็คือแบบผู้เล่นไม่สามารถฆ่ากันเองได้ ส่วนตัวนี้เนี่ยผู้เล่นกับผู้เล่นก็คือสามารถฆ่ากันเองได้นะครับ ถ้าตัวใหญ่กว่าก็รอดเนาะอันนี้คือ ก็คือแบบมันจะมีเขาเรียกอะไรนะตัวที่ไม่ใช่เป็นผู้เล่นอ่ะ จะสปอยให้อยู่เนาะ ก็เราก็สามารถฆ่าได้โอเคเดี๋ยวเราไปเกมง่ายๆเนาะ นี่มันมี quest ได้ด้วยนะครับก็คือฆ่าปูเสฉวนเนาะแล้วก็ ปลาอะไรปลาสร้อยใช่ไหม ก็ เริ่มเกมเลยนะครับตอนนี้ ขนาดปูของเราอยู่แค่ 5% นะมันจะมีขนาดปูอยู่ เราควรกินตัวเล็กๆก่อนนะครับควรกำจัดตัวเล็กๆนะ เพราะตัวเล็กเรายังฆ่าได้นะครับทุกคน แล้วก็กินหอยกินอะไรพวกนี้มันจะเพิ่มไอ้อะไรนะเพิ่มเงินเนาะน่าจะเป็นเพิ่มเงิน เนี่ยปูเล็กๆพวกนี้เราสามารถกำจัดได้นะครับ มันจะทำให้เราตัวโตไวขึ้นนะครับผม แล้วก็พวกนี้เรากินได้หมดเลยที่มันเป็นไอเศษอะไรอะที่ปูอะไรเงี้ย ตอนนี้แป๊บเดียวนะครับผมเล่นมาแป๊บเดียวเอง 12% ละ ถ้าเราตัวใหญ่ขึ้นเนี่ยเราก็จะง่ายนะกับการที่ กำจัดตัวใหญ่ๆได้นะครับ แล้วก็เกมนี้เราควรไปเอาอาวุธนะครับมันจะมีอาวุธอยู่ ผมยังไม่เห็นอาวุธเลยอ่ะ ตัวนี้มันไฟกันอยู่อ่ะ มันไฟกันอยู่เราแจมนะแจม โอ้โหไม่ได้ดิได้ดิได้ดิตัวเล็กอ่ะโอ้โหแบบ นี่นะโอเค เราควรช่วยเขานะทุกคน นั่นแหละ เราควรช่วยเขา เพราะตอนนี้เนี่ยเราตัวเล็กเราต้องพึ่งตัวใหญ่ๆเนาะ เราเอาใส่ช่วงชุลมุนไปก็ได้ ได้อยู่ ช่วงชุลมุนอ่ะ แต่ตอนนี้ก็19%แล้วนะครับขนาดตัว 20ละ เราตัวใหญ่เนี่ยเดี๋ยวเราไปไฟเขาได้เลยนะนี่ตัวนี้ได้ตัวเนี้ยตัวสีฟ้าเนี่ยเราสู้ได้อยู่แล้ว โหนี่จะดันไปทำไมเนี่ย เดี๋ยวเอาฉลามไหมเอ้ยไม่เอาฉลามไม่เอา ฉลามตัวใหญ่เกิน เราสู้กับตัวเล็กๆเอ้ยตัวนี้ได้ตัวนี้ได้มาดิอยากไฟเหรอเราอะ มาดิครับโอ้ย ได้ลูกอมแล้วก็มีกล่องเลยนะตรงเนี้ยมีกล่องเราต้องรีบเอาเลยนะครับ เราจะได้โล่เนาะนี่นะน่าจะได้โล่นี่ได้โล่นะครับ แล้วก็เป็นไอ้อะไรอะกล่องเหรียญนะ แล้วก็พวกนี้เราสามารถกินได้นะครับไม่เป็นไร โหโหสู้อะเราอะเรามีโล่นะเรามีโล่นะเราอะ ผมมีโล่นะครับทุกคนนี่ แล้วก็เราก็ควรกินนะอาหารพวกนี้เราต้องกินให้หมด ตอนนี้ขนาดตัวเกือบ 30% ละ30% แล้วตอนนี้ เราก็ไฟกับตัวที่ไม่ค่อยใหญ่มากนะครับได้อยู่ แต่ถ้าตัวใหญ่ๆเนี่ยเราต้องลุมนะ นั่นแหละเราต้องลุม นี่มันมีดาบไม่เป็นไรเราสู้ได้นะครับ โหเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับ ไฟเหรอไฟเหรอนี่เราต้องกินพวกลูกอมนะ มันจะเพิ่มขนาดไวขึ้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยตัวไหนก็มาได้เลยตอนนี้มาตัวเนี้ยตัวใหญ่ๆเนี่ยจะได้หมด อยากไฟอ่ะอยากไฟอ่ะเรา เฮ้ยเฮ้ยโหตัวนี้ตัวใหญ่ครับโหมีมีดด้วยไม่เอาไม่เอาไม่สู้ โห โหไม่เอาครับไม่สู้ครับ สู้เลยสู้เลยสู้ได้เลย นะเราลุมอ่ะเราลุมอ่ะสู้ได้นะทุกคน ไม่รู้ใครได้อะไรตอนนี้ เอาหมดนะครับทุกคน โอ้ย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  โอเคมาดิมาดิ มาดิมาดิเอาครับลุมครับลุมช่วงนี้ช่วงลุมครับช่วงชลมุน ช่วงชลมุน นี่นี่เป็นไงล่ะนี่นี่นี่ นี่นี่นี่เป็นไงทุกคน ตอนนี้53แล้วนะเกินครึ่งละ เกินครึ่งนี้เรา ไฟกับไอตัวที่ไม่ค่อย ไม่ค่อยเล็กมากก็ได้แล้วอะตัวพวกนี้เราไฟได้แล้วอันนี้เกาะนะเราเอาได้ เกาะเนี่ยช่วยกันป้องกันได้นะครับพวกนี้เราเอาได้หมดเลยนะทุกคนเนี่ย ไอ้เพื่อนไฟเนี่ยเราไฟด้วยกับเพื่อนได้นะ ช่วยกัน ช่วยกันเราอยู่นะครับ แยกกันคือเราตายนะครับทุกคน นี่เนี่ยพวกนี้เราได้อยู่ ตัวเล็กๆพวกนี้เราได้อยู่นะตัวไม่ค่อยใหญ่มาก ตัวนี้ได้อยู่เนี่ยตัวนี้ได้อยู่ มันหนีเลยทุกคนเห็นไหมล่ะ กุ้งเหรอเฮ้ย นี่ เอาสิเอาสิเอาเลยครับตอนนี้มันช่วงหงายหลังอยู่ เราต้องกำจัดนะครับใครคือจุดอ่อนเราต้องกำจัด นี่โอ้โหบอกเลยโหดแล้วเราอ่ะโหดนะเราอ่ะไม่โหด ตัวนี้ 18% ละโอเค 9ได้อยู่ตัวเล็กตัวใหญ่เอาให้หมดนะ ช่วงชุลมุนเนี่ยเราชอบนะครับ ถ้ากูเสร็จเราทำ quest สำเร็จแล้วนะ quest สำเร็จแล้ว นี่ตัวนี้เอา ไอ้ตัวนี้ได้อยู่นี่เฮ้ยเดี๋ยวเอาเหรียญทองเราได้เหรียญทอง เอามีดด้วยทุกคน มาเซเราได้มีดแล้ว เราได้มีดตั้ง15 ครั้งนะครับ ตีไปดิตีไปดิ ตีไปดิเป็นไงล่ะ 75% แล้วครับตอนนี้ 75% นี่เราไฟกับเพื่อนอื่นได้แล้ว เราไฟได้แล้ว มา ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราลุมดิลุมดิลุมเพื่อนลุมโอ้ลุมดิ บอกแล้วว่ารวมกันเราอยู่แยกกันเราตายนะเพื่อน เรากัปตันนะเราเป็นหมวกกัปตันเห็นไหมล่ะ ใต้ท้องทะเลเนี่ยเราต้องเป็นที่หนึ่ง เต่าก็หนีเลยล่ะทุกคนตอนเนี้ย ฉลามก็มาดิฉลามก็มาดิ ฉลามก็มาดิ กุ้งก็มาก็มา ปูเหรอปูถือมีดเหรอ ไม่แน่จริงนี่ไม่แน่จริงนี่ โอเค ได้ไม้เบสบอลไปนะเพื่อนได้ไม้ไอ้นี่ไป เพื่อนได้อาวุธไปนะครับเมื่อกี้ เพื่อนสู้กันอยู่ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวผมขอเอาอาวุธก่อนดิ ได้ไม้แบดมินตัน ป้าไปดิป้าดิป้าดิ นั่นไงนั่นไงนั่นไงแตกนั่นไงนั่นไงแตกแตกไม่เขาก็เราแตก โอเคสวยสวยสวย เราได้ไอ้ แบดมินตันนะ ไม้ตีขนไก่อ่ะพูดง่ายๆตามบ้านเราก็คือ ไม้ตีขนไก่นั่นเองแตกละไม้ตีขนไก่แตกละ โอ้เพื่อนมีไม้นี่ด้วยเหรอหนามเหรอหัวหนามเหรอเพื่อน ไม่เป็นไรเราก็ตีตัวเล็กๆไป ตัวไอ้พอตีได้อยู่ 83% แล้วนะครับขนาด เราสู้ได้สู้ได้อยู่เราอะฉลามไหมเพื่อนมาดิฉลามดิ ฉลามมาดิ มาดิฉลามอะฉลามมาดิฉลามเลยฉลามเลยเพื่อน ผมตัวใหญ่แล้วเพื่อนมาเต่าเลยเอาเต่าต่อเลยเพื่อน ตีตีตีกระดองแตกไม่แตกครับกระดองไม่แตกอาวุธแตกก่อนนะครับ มาดิครับมาโอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่ครับทุกคน โอ้โหมาดิมาดิมาดิแตกไหมเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เพื่อนเหลือน้อยนั่นไง ตัวนี้ 86% แล้วนะครับทุกคน ปูกุ้งเอาให้หมดครับตอนนี้ กุ้งเหรอเรากุ้งไม่ใหญ่พอเราอย่ามาสู้กับปูบอกเลย ปูเราอย่าห้าวเราอะ ห้าวอ่ะปูอ่ะ ห้าวอ่ะปูอ่ะห้าวอ่ะเราอ่ะ โอ้โห ตรงนี้ใหญ่มากเลยนะครับชุลมุนวุ่นวายกันน่าดู แต่ไม่เป็นไรครับเราก็ได้อยู่ เราได้อยู่นะครับทุกคน เฮ้ยเต่าเต่าเฮ้ยเต่ากัดใครอ่ะโอ้โห เข้ามาสิครับเต่าก็เต่าเหอะมา เราอะไม่ใช่ตอเต่านะเราเป็นปอปูปออูปู ไม่ใช่ตอเอาเต่าไม่เอกเต่านะครับ เราเป็นปู รู้จักคำว่าราชาแห่งปูหรือเปล่าครับ นี่แหละฉายาของผม ปูเล็กปูน้อยผมเอาให้หมดนะครับเราอย่าให้ไว้ นี่เลยมา นั่นไงเพื่อนช่วยดิช่วยปูตอนนั้นดิ ตรงนี้มีกล่องครับทุกคน ขอเอากล่องก่อนครับได้ไส้กรอกครับไส้กรอกฟาดครับนี่ไงไส้กรอกฟาดครับบึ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 บแตกเลยไส้กรอกครับ โอ้ยไส้กรอกอีกแล้วตรงนี้มีไส้กรอกอีกแล้ว เอ้ยเดี๋ยว นี่คืออะไรโอ้โห นี่คือกุ้งสไปเดอร์แมนใช่ไหม แบบดูดิครับเป็น skin นะ น่าจะเติมแล้วเนี่ยผมว่าเนี่ย เติมแน่นอนเลย ผมว่านะ เติมซัวๆหรือไม่งั้นเขาก็เปิดได้ทุกคน เฮ้ยมาดิมาดิ รู้จักไส้กรอกไหมเราอะรู้จักไส้กรอกไหม ตอนนี้เรา 91% แล้วนะครับความโตอ่ะ ขนาดอ่ะเดี๋ยวสักแป๊บนึงก็อาจจะครบ100เราน่าจะโหดแล้วนะ ตัวเล็กตัวใหญ่เราเอาให้หมดครับ เต่าก็เอาเนาะเต่าก็เอาดิเอาดิเต่าอ่ะเจอไส้กรอกฟาดไปดิครับเต่าอ่ะ โอ๊ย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 ไส้กรอกแตกครับโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไส้กรอกแตกครับทุกคน โอ้โห เอาดิเอาเต่าดิเต่าตัวนี้มันห้าวอ่ะเพื่อน ช่วยหน่อยดิ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยสักเอาไส้กรอกฟาดครับทุกคน โอ้ นี่ ไม่ต้องทะเลาะกันครับทุกคนตายหมด ไม่ต้องทะเลาะกันครับทุกคนตายหมดแน่นอน ฟาดไปฟาดไปโดนไส้กรอกฟาดอ่ะบอกเลย โอ้นี่ไงนี่ไง เราเอาสิครับเว้ยเดี๋ยว ปูเอาไส้กรอกฟาดเลยครับโอ้ไส้กรอกแตกครับทุกคน ตัวนี้ขนาด 95% แล้วนะครับ ตัวบักเอกเลยตัวใหญ่ๆและใหญ่โคตรเลย ตัวนี้ก็มาครับ มาดิครับเข้ามาดิครับตอนนี้ขนาดตัวใหญ่มากแล้ว พร้อมไฟกับตัวใหญ่ได้แล้วครับทุกคน มาแล้วครับมาเฮ้ยมาสิมาสิเฮ้ยตัวนี้มาเหรอเราอะโหเราห้าวเหรอบอกแล้วเราขนาดตัวใหญ่เนี่ย ใครก็มาเนาะเฮ้ยนี่ตรงนี้มีสมบัติครับทุกคน โอ้โห เป็นไงล่ะครับฟาดไปดิครับโอ้โหร้อยนี่เลยนะขนาดตัว100กว่าเลยนะ147เนาะ147โอ้147% แต่มันคงใช้ได้นิดเดียวเนาะ นี่เราต้องเอาตัวนี้มันถึงจะได้ไว อ๋อถ้าเราเอากล่องไอ้สมบัตินี่มันตัวใหญ่ด้วยใช่ไหมมันอยู่ที่อาวุธด้วยใช่ไหม ผมว่านะ เฮ้ยอย่างนี้ก็สบายสิครับ เลยนี่เลย โอ้นี่คือปูยักษ์นะครับทุกคน ไม่ใช่ปูธรรมดานะปูยักษ์ครับ ปูยักษ์ ปูยักษ์เอ๋ย เจ้าจะไปไหน นี่ไง กุ้งเหรอกุ้งเหรอเรามีแค่มีดอะเราจะสู้ใครอะ ไส้กรอกเราไม่เอาเราไม่เอาไส้กรอก เราได้ไอ้อาวุธนี้สบายแล้วเอากุ้งสักตัวหนึ่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บแตกโอ้ตอนนี้ อันนี้แล้วนะครับอาวุธเราน้อยแล้วเนาะก็ลดมาเหลือแค่ 98% เฮ้ย เราอย่าสู้ดิเฮ้ยโอ้โห โอ้โหเอาครับเอาครับหนีครับโอ้โหตายครับ ไม่เป็นไรครับเรายังมีชีวิตอยู่ ก็คือเกิดใหม่ได้นะครับ โหเราอย่าห้าวดิเฮ้ยเราอย่าห้าวดิเฮ้ย โอ้เราอย่าห้าวดิเฮ้ยกุ้งด้วยเต่าด้วย โอ้โห ห้าวเหรอเอ้ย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 โอ้โหโอ้โห เกือบตายครับทุกคน หนีก่อนหนีก่อน โอ้โห โอ้ตายครับทุกคน ไม่เป็นไรครับเรายังมีชีวิตอยู่สำรองอยู่นะครับทุกคน มาถึงเราเอาก่อนเลยครับเราได้เปรียบเราได้เปิดก่อนได้เปรียบเนาะทุกคน ครับ มาแล้ว เป็นไงแล้วครับ มาดิครับก็มาดิครับโอ้โหมาครับ โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่ครับหนีทันครับ จบเกมครับทุกคน โอเค ตอนนี้จบเกมแล้วครับ อันดับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยตอนนี้ quest สำเร็จด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูผลกันนะครับอยู่ที่อันดับ12นะครับทุกคน โอเคได้เหรียญอยู่ประมาณนี้ เวลก็ขึ้นเป็นเวล9เลยนะครับทุกคนเมื่อกี้เวล5เนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากคลิปเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับบ๊ายบาย